สวัสดีค่ะ ดารณีผิวขาวค่ะ พัฒนาการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ทั้งหมดที่เห็นนี่นะคะ เป็นบ้านพักของพัฒนาการอำเภอเองนะคะ แล้วเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดอยู่ สิบแปด ไร่ ใน สิบแปด ไร่ได้มีการจัดแบ่งสัดส่วนในเรื่องของการทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัย หนึ่ง ไร่ จากนอกนั้นเราใช้เป็นในที่ของการทำบ่อเลี้ยงปลา เดี๋ยวเราไปดูบ่อเลี้ยงปลากัน ปลากันเลยค่ะ นี่ ตรงนี้พื้นที่ที่บอกว่าแบ่งนะคะ ก็จะมีการปลูกไม้ยืนต้น ก็จะเป็นพวกต้นลำไย ต้นส้มโอ พืชผักพวกนี้ที่ได้มาเป็นการแลกเปลี่ยนกันในพื้นที่ เราก็เอามีพนักงานอำเภอมีอะไรล่ะคะ มีต้นมะนาว เดี๋ยวจะบอกวิธีการได้มาซึ่งต้นมะนาว ผักที่ปลูกส่วนใหญ่จะเป็นผักที่ใช้ในบริโภคนะคะ อย่างเช่นนี่ผักชูรสเห็นไหมคะ ลวกจิ้มน้ำพริกอย่างอร่อย หรือไม่ก็ผัด ตรงนี้มีแคนะคะ มีทั้งแคขาว แคแดง ที่เราปลูกเอาไว้ ถ้ามองออกไปมุมกว้างตรงนู้น จะเห็นว่าปลูกต้นอะไรคะ ต้นมะขาม ไว้กินฝักได้ด้วย ยอดทำแกะต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนอย่างอร่อย อย่างอร่อย อย่างอร่อย จะบอกให้อ่าแปลงผักหลังบ้านก็จะมีช่วงนี้โควิดมาเนาะ เราก็เลยปลูกสลัดไว้กินเอง เพราะว่ามันปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็มีสะระแหน่ อยู่ตรงนู้นจะมีมะเขือพวงนะคะ มีใบโหระพา มีพริกที่พูดถึงนะคะ และตรงนี้มีน้ำเต้า ในผักสวนครัวที่เรามีมีต้นหอม มีผักชีลาว ต้นแตงฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นแตง ทีนี้มีในส่วนของพูดถึงเมื่อสักครู่นี่คือบ่อปลา บ่อปลาที่เราเลี้ยงจะเป็นปลากินพืชนะคะ ในบ่อปลาเราก็จะปลูกสายบัวเอาไว้เพื่อไว้ประกอบอาหาร นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของเราผิวขาวเนาะ ครอบครัวผิวขาวทำเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารให้เป็นแบบอย่าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำมะนาวเพื่อไปแบ่งปันให้กับผู้นำชุมชนแล้วก็เพื่อนบ้านกันปลูกไว้ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ สี่สิบ ต้นนะคะ สี่สิบ ต้นช่วงนี้เราเป็นช่วงทำมะนาวนอกฤดู ก็คือการกำหนดพื้นที่ให้เขาในการปลูก แล้วให้น้ำทีนี้มาดูกัน ว่าการทำกิ่งตอนนี่คือพี่จอร์จนะคะเขาจะทำให้เราดู เพราะว่าพนักงานอำเภอเนี่ยมีหน้าที่คือเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ เรียบร้อยนะคะ ในสภาวะการ ช่วงโควิดกำลังระบาด อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครอบครัวตัวเอง โดยการปลูกพืชผักไว้บริโภค เลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับการประกอบอาหารในครัวเรือน ซึ่งเราจะทำให้เกิด มีรายได้ แล้วรายจ่ายก็จะลดลง จะทำให้ครอบครัวเราอยู่ได้ด้วยการน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ว่างๆ เดี๋ยวเชิญมาเที่ยวที่บ้านอีกนะคะ บาย